สวัสดีจ้า วันนี้ยายจะต้มเนื้อจ้ะ อันนี้เครื่องในกับเศษเนื้อจ้ะทุกคน เดี๋ยวยายจะล้างให้สะอาดก่อน เดี๋ยวยายจะไปต้ม จ้ะเศษเนื้อที่ยายซื้อมานะ เดี๋ยวยายล้างแล้วก็จะตั้งไฟก่อนนะ จุ่มสิ ยังไม่ได้จุ่มเลย นี่จ้า เราจะใส่ นี่จ้ะ ใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็เครื่องเทศโป๊ยกั๊ก ใส่ลงไป รอให้เดือดนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวยายเอามาหั่นจ้าทุกคน ต้มแล้วก็เอามาหั่น เป็นชิ้นเล็กๆจ้ะ มันยังไม่เปื่อยดีนะทุกคน เดี๋ยวยายจะเอาไปต้มใหม่จ้า แต่หอมน่ากินจ้าทุกคนจ้า เฮ้ย เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงใส่มะนาวใส่ไอ้พริกป่นจ้ะเปรี้ยวๆเค็มๆแซ่บๆแซ่บเด้อจ้ะเด้อ อาหารแล้วเราก็ใส่ลงไปแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า อันนี้จ้าต้มแซ่บของเรา ตั้งอีกสักพักให้เปื่อยจ้าทุกคนจ๋า นี่จ้า ต้มแซ่บของเรา อันนี้ของเด็กๆจ้ะ หมูคลุกแป้ง เดี๋ยวยายจะปรุงแล้วนะ ใส่พริกป่นจ้า แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว เดี๋ยวแป๊บ ก็ใส่มะนาวลงไปจ้าทุกคน แซ่บๆจ้า
Wow.
นี่จ้า ต้มแซ่บของเรา น่ากินไหมจ้าทุกคน วันนี้ยายจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ